โอ้ยเจ็บ
อืมแซ่บละเอามาชิม อืม ผัดคะน้าหมูกรอบ โอเคยัง
โอ้ยเจ็บ
อืมแซ่บละเอามาชิม แซ่บมาก ชิมไหม
ไม่ โอ้ยเจ็บ
อืมแซ่บละเอามาชิม
แซ่บเวอร์
โอเคยัง เดี๋ยวปรุงเส้นก่อนนะ
อ้าวเหรอนี่ไม่ไม่อันนั้นเหรอ อ๋อปิดอันนี้
จ้าใส่ซอสหอย ผงปรุงรส
อ้าวเหรอนี่ไม่ไม่อันนั้นเหรอ อ๋อปิดอันนี้ อ้าวเหรอนี่ไม่ไม่อันนั้นเหรอ อ๋อปิดอันนี้ โอ้ยเจน
อืมแซ่บละเอามาชิม
โทษขอโทษค่ะ
โอเคยัง เดี๋ยวจะลงคนก่อนนะ
แซ่บเวอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยเจน
อืมแซ่บละเอามาชิม
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์
โอเคยัง โอเคยัง
แซ่บเวอร์
พอยัง
แซ่บเวอร์
แซ่บมาก ชิมไหม
ไม่
เดี๋ยวไปดูคนก่อน
แตงกวา
ซอสอะไร อืม ผัดคะน้าหมูกรอบ ชิมแล้วตักเลยจ้าใส่จาน โอเคยัง เดี๋ยวไปดูคนก่อน
เดี๋ยว
พอยัง
อ้าวเหรออันนี้ไม่ไม่อันนั้นเหรอ
กี่นาที
อ๋อปิดอันนี้
กี่นาที
นี่เนาะ
เออ ผัดคะน้าหมูกรอบ โอเคยัง